ครู่นะคะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของคุณบอลกาฬสินธุ์นั้นยังมีอีกมากมายนะคะแล้วก็เรื่องของ การที่ต่างคนต่างมีน้ำใจ ต่างคนต่างมีเรื่องของคุณธรรมมีจริยธรรมอยู่ในจิตใจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเรายังไม่เคยพบหน้ากันนะคะแต่ว่าเราสื่อสารกันไม่ว่าจะเป็นทาง
ค่ะ อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตหรือว่าจะเป็น สื่อสารอะไรต่างๆที่เรายังไม่มีโอกาสได้พบกันเนี่ยนะคะแต่ว่าเราสามารถสื่อสารกันว่า
ค่ะ
คนคนนี้นะคะมีอุปนิสัยอย่างไร
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเราดูจากอะไรเราดูจากหลายๆอย่างที่บางครั้งเนี่ยเราอันนี้พี่ซันขอพูดนิดนึงว่า
ค่ะ
เคยได้นำเรื่องราวของคือคือเราเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราเป็นทีมงานของคุณไก่แมลงสาบ <laughs> นะคะเราก็จะมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบทุกอย่างนะคะเพราะว่าคุณไก่แมลงสาบเขาเล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็นเขาทำอะไรไม่เป็นเลยเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรนี้เขาไม่รู้จักเลยนะคะเขามีแต่ชี้นิ้วอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวเขาก็จะโทรไปทีมงานเขาจะมีอยู่ทั่วนะคะไม่ใช่มีแต่เรานะคะเขาก็จะมีอยู่ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างแต่ว่าถ้ามาแจ็คพอตโดนอยู่ที่เราเราก็ต้องแบบทำให้นะคะเพราะว่าอย่างเช็คเมลเช็คเรื่องราวข่าวสารต่างๆเนี่ยบางทีหลายๆส่วนเนี่ยเขาทราบหรือว่ามีเมลมาถึงเขาเขาก็จะโทรไปแจ้งกันอย่างเราเราก็ทำงานให้
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันนี้คือความสบายของคุณไก่แมลงสาบ
ค่ะ
<laughs> นะคะอันนี้ก็พี่ซันกำลังจะเล่าให้ฟังว่านะคะคือ มีอยู่หลายครั้งค่ะไม่ใช่ครั้งหนึ่งก็นำเรื่องราวของคุณไก่แมลงสาบลงไปนะคะแล้วก็มีเรื่องของเพลงอัลบั้มใหม่บ้างเพลงแนะนำใหม่บ้างนะคะแล้วก็จะฝากอย่างคุณบอลเนี่ยแหละค่ะนะคะไปทางอีเมลบ้างนะคะหรือว่าเราลงไปแล้วก็คุณบอลก็จะช่วยเผยแพร่แล้วก็กระจายข่าวสารนะคะเรื่องราวของคุณไก่แมลงสาบแล้วก็เรื่องราวของกลุ่มศิลปะดนตรีกวีประชาชนนะคะนี้ก็
ค่ะ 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 ค่ะ
วันนี้นะคะได้ได้ได้พบหน้า จริงๆแล้วนะคะก็รู้สึกแบบ ประทับใจมากๆแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็ ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสได้รู้จักกับผู้ที่มีน้ำใจนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ต้อง พูดคุยกันหน่อยไหม
ค่ะ
ให้คุณบอลได้พูดคุยหน่อยไหมหรือไง
กล่าวทักทายนิดนึงก็ได้นะ
เปิดเพลงเปิดเพลงก่อนก็ได้เปิดเพลงก่อน
เดี๋ยว
อ่ะ
เอาอย่างนี้น้องเรามา
เดี๋ยวพักสักครู่นะ
เพลงเพลงเพลงอะไรเตรียมแล้วใช่ไหม
เพลง ก็เตรียมแล้วนะคะก็เข้ากับเทศกาลตอนนี้เลยก็คือเทศกาลบอลโลกนะคะก็
ค่ะ
ลองไปฟังกันดูนะคะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยนะ
ค่ะ
อืม
อ่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับ
ใช่ไหม